สวัสดีค่ะนักเรียน มิสชิชนันท์คำมุกนะคะ สอนวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้นะคะเราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะเรื่องเหตุผล เชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะคะตัวชี้วัดที่ใช้นะคะ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงานการคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายนะคะอันนี้คือตัวชี้วัดที่เราจะใช้เรียนกันในหน่วยนี้นะคะ ต่อไปนะคะความหมายของเหตุผลเชิงตรรกะนะคะการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะเป็นการนำ กฎเกณฑ์หรือเงื่อนไข ที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้พิจารณาในการแก้ปัญหา ทำให้สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปนะคะการแก้ปัญหานะคะ หนึ่งเลยนะคะนำปัญหามาแยกย่อยนะคะเป็นส่วนๆนะคะ สองนะคะหารูปแบบของปัญหา นะคะ สาม คัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหานะคะ สี่นะคะนำวิธีการแก้ปัญหามาแสดงเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เราเรียกการ แสดงลำดับการแก้ปัญหาที่เป็นขั้นตอนนี้ว่าอัลกอริทึม นะคะ ต่อไปนะคะ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะคะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น โป้นะคะกำลังวางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ ในเทศกาลภาพยนตร์ให้ได้ครบทุกเรื่องนะคะ และพักรับประทานอาหารในเวลาเที่ยงครึ่งนะคะถึงบ่ายโมงครึ่ง ซึ่งตารางกำหนดการฉายภาพยนตร์มีดังนี้นะคะ เรื่องนะคะ มนุษย์ยักษ์จอมพลังนะกำหนดการฉาย เก้าโมงถึงสิบโมงนะเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง มนุษย์แมงมุมนะคะฉายสิบ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะ ระยะเวลาสามสิบนาทีนะคะ การกำเนิดไดโนเสาร์นะคะกำหนดระยะเวลาฉายสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะซูเปอร์แมนนะคะมีฉายสองรอบนะคะรอบสิบโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะกับรอบบ่ายสาม ถึง ห้าโมงเย็นนะคะอีกสองชั่วโมง ต่อไปมหาสงครามล้างจักรวาลนะคะ กำหนดการฉายรอบ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เทพเจ้าสายฟ้านะคะ ฉายบ่ายสองถึงบ่ายสาม ระยะเวลาการฉายหนึ่งชั่วโมงนะคะ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะคะ อย่างแรก จัดกลุ่มภาพยนตร์นะคะ ภาพยนตร์ที่มีกำหนดการฉายนะคะ ก่อนเที่ยง มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก่อนเที่ยงก็มีเรื่อง มนุษย์ยักษ์จอมพลัง กำเนิดไดโนเสาร์ ซูเปอร์แมน มหาสงครามล้างจักรวาลนะคะ ต่อไปภาพยนตร์ที่มีกำหนดฉายหลังบ่ายโมงครึ่งนะคะ มีอยู่สามเรื่องนะคะ ได้แก่เรื่องแมงมุม มนุษย์แมงมุมนะคะ เทพเจ้าสายฟ้า แล้วก็ซูเปอร์แมนนะคะ ตัวอย่างนะคะ สอง จัดเรียงลำดับการชมภาพยนตร์ในช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้า เก้าโมงถึงสิบโมงนะคะ มนุษย์ยักษ์จอมพลัง สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง กำหนดไดโนเสาร์ ต่อไป สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะ มหาสงครามล้างจักรวาลนะคะ ช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ เป็นเวลาพักรับประทานอาหารนะคะ ตามเงื่อนไขกำหนดนะคะ ต่อไปนะคะ สาม จัดเรียงลำดับการชมภาพยนตร์ในช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายก็จะประกอบไปด้วย มนุษย์ยักษ์ มนุษย์แมงมุมนะคะ เทพเจ้าสายฟ้า ซูเปอร์แมนนะคะ เลือกดูซูเปอร์แมนในช่วงบ่าย เนื่องจาก รอบในช่วงเช้าซ้อนกับเรื่องไดโนเสาร์นะคะ ที่ นะมีตัวแดงๆตรงนี้นะคะ แสดงว่า เรื่องนี้เขาฉายสองรอบนะ อยู่ที่เราเลือก จะ จัดมาไว้ช่วงบ่ายหรือช่วงเช้า ถ้าเขาจัดมาไว้ช่วงบ่าย นะคะ เนื่องจากอะไร มีเหตุผลบอกในตัวนะคะ ต่อไป การแก้ปัญหาด้วยผลเชิงตรรกะนะคะ โป้สามารถ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผนชมภาพยนตร์ได้ดังนี้นะคะ ตารางจะไม่มีชนกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตารางจะไม่มีชนกันเลยนะ จบคลิปนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ